ตอนนี้ผมมีห้อง Discord ของตัวเองแล้วนะครับผมนะ ถ้าใครยังไม่ได้เข้าไปจอยในห้อง Discord แล้วก็สามารถกดลิงก์ได้ด้านล่างได้เลยครับผม สวัสดีครับอยู่กับผมอีกครั้งในเกม Dragon Ball The Breakers นั่นเองนะฮะโอ้โห ก็ต้องบอกแล้วต้องขออภัยก่อนเลยครับที่ผมไม่ได้ลงช่วง beta เลยเพราะไม่มีเวลาเล่นจริงๆครับ แล้วก็ มันตัดแล้วผมรู้สึกว่ามันยังไม่ดีพอนะฮะสำหรับตอนที่ผมอัดเนี่ย ก็เลยไม่ได้ลงไว้นะ ก็เลยต้องขออภัยด้วยแต่ว่ารอบนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันแบบจริงจังแล้วมา แล้วเราจะมาเริ่มลงคลิปกันแบบจริงจังแล้วนะสำหรับเกมเกมนี้ โอเค หลังจากที่ผมเข้ามานะครับ ก็เปิดเกมเปิดตัวเป็นทางการแล้วนะครับ ก็มาเล่นได้ นะครับ แล้วผมก็รับของเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ไปทำ mission มา คือมันไม่เกี่ยวกับ Dokkan Battle เลยครับ ก็คือมันมาในเกมนี้แหละ แต่ Dokkan Battle แค่เอาไปโฆษณาเฉยๆซึ่งมันก็จะให้ skill นะครับ ให้ skill การันตีมา ซึ่งมันก็คือไคโอเคน อ๋อ มี Pot Remote ใช่ไหม ไคโอเคน แล้วอันนี้เป็น Solar Flare ซึ่งการันตีแน่นอน อันนี้เดี๋ยวเราจะต้องมาเปิดเล่นดู เดี๋ยวเราลองมาเปิดกาชากันดูก่อน แต่ผมว่าตัวที่จำเป็นอ่ะคืออันนี้เว้ย เบจิต้าค่อนข้างจำเป็นครับ เพราะว่าเราสามารถใช้หนีได้หลังจากที่ผมลองเล่นดู คือเล่นแต่ผมไม่ได้อัดไว้เว้ย เพราะว่าส่วนใหญ่ผมอยากจะเล่น เดี๋ยวเราข้ามเลยแล้วกัน ใช่ไหมเบจิต้าเนาะ เออ เป็นไง achievement ด้วย เซนยา Pot Remote เดี๋ยวผมจะสอนให้ว่าต้องทำยังไงนะครับ เข้ามาอย่างแรก เรามากดอันนี้ให้หมดก่อนนะครับ อันนี้ร้อยห้าสิบ อ๋อ อันนี้จะไม่การันตีใช่ไหมไหนลองลองเปลี่ยนกดเปลี่ยนดู อันนี้กดสิบอันได้ อันนี้มาเรามาดูกันสิบ summon น่าจะได้สิบอันครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเป็นยังไง อันนั้นมันการันตีแล้ว เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะ หลบกาชา วอปเข้ามาเป็นสิบอันแม่งมีแต่สีฟ้า อย่างนี้แม่งของไม่ดีปะเนี่ย แต่ผมก็ยังต้องศึกษาเกมนี้อีกเยอะนะ เพราะว่ามันยังเล่นไม่เก่งจริงครับ คือเล่นเป็นตัวร้ายอ่ะได้เว้ย แต่เล่นเป็นตัวดีไม่เคย ไม่เคยรอดเกินคนที่สอง อู้โกฮัง ต่อไป อู้เบจิต้า ไม่ใช่ไม่ใช่พอตเนาะ เป็นเบจิต้าสามดาว วันนี้คุรินสามดาว เบจิต้าสามดาว ทรังสอสามดาว เดี๋ยวลองดูกัน ย้ำฉา <laughs> ดกคูโอเค คุริลินสามสี่ดาว คุริลินสี่ดาววันนี้ ย้ำฉาสามดาว เบจิต้าสามดาว ไม่ใช่เบจิต้าห้าดาวนะ ถ้าเป็นเบจิต้าห้าดาวเนี่ย มันจะได้เป็นไซยันพอตเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากัน อันนี้ได้หนึ่งอันก็เปิดสักสองมา เรามันเป็นระบบอย่างนี้นี่เอง skip ไปเลยครับ ขอได้ของดี คูลินสามดาว ว้าย ของกากอะ่ะ ไม่อยากได้เว้ย เดี๋ยวต้องมา เราต้องมาปรับอะไรพวกนี้ก่อนนะ ก่อนที่จะไปเล่นจริง นี่ไหนก็จะอะไรละ เราก็ใช้ให้หมดหมดไปเลยแล้วกันมาเพราะคงไม่ได้ใช้ทำอะไรละ แต่ตังมันควรเก็บไว้ไปซื้อของอะเนี่ยมันควรเก็บตังไปแต่งตัวเนี่ย เนี่ยควรเก็บตังไปแต่งตัวเว้ย ตังเราไม่มี จริงๆตังผมไม่แนะนำให้เอามาเติมอะไรแบบนี้นะ เอาไปเอาไปนี่ดีกว่า เนี่ยปะ Breaker Special Set อ๋อใช้ ที พี เอาเหรอวะ อ๋อ งั้นแปลว่า ที พี มัน อ่าเนี้ยใช้ตังซื้อเอา ซึ่งก็เนี่ยแต่งตัว โอ้โห เฮ้ย ชุดโกคูสามร้อยอ๋อ เป็นสามร้อยอันนี้ โห ถ้าเป็นชุดปกติ ชุดปกตินี่คือ หกพันนะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นี่ก็จะแพงหน่อยในตัวร้ายคืออะไร ตัวร้ายจะเป็นคำพูดเนาะ นี่คำพูดตัวร้ายครับ ซึ่งยังแล้วกัน อันนี้ อ๋อ อันนี้เป็น skill เออ อันนี้ควรซื้อนะ อันนี้ควรซื้อครับ ผมแนะนำให้ซื้อพวกนี้ก่อนเลย อันนี้คือเอาไว้กันตายเพราะเราจะเน้นเก็บของ เพราะยังไงตอนที่ตัวร้ายระเบิดอะเราจะหนีอัตโนมัติอยู่แล้ว ซื้อมาครับ อันนี้อะไร Enemy Radar เอาไว้ส่องได้ครับว่าศัตรูอยู่แถวไหนเราสามารถมองได้ Zip Line Device จะเหมือน Pathfinder ใน Apex เลยเว้ย แต่ผมแนะนำอีกอันหนึ่งคือจะเป็น Trap Device อันนี้อันนี้เอาไว้เล่นกับเพื่อนนะ อันนี้เอาไว้กันได้ แต่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่พวก raider มันจะไม่ค่อยพุ่งมาอย่างนี้หรอก ส่วนใหญ่ raider มันจะยิงจนตายครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ค่อยจำเป็น แต่ว่าถ้าเล่นกับเพื่อนนะค่อนข้างใช้ได้ครับ ตัวที่ค่อนข้างจำเป็นเนี่ย ก็จะมี power charger เนี่ยอะไร slowly increase your charge power when your dragon charge อ๋อ อันนี้ควรจำเป็นเนาะ เอาไว้สู้ได้ครับ ซื้อมาเลยแล้วกัน อันนี้ ซื้อมาครับ อันนี้เอาไว้ดู อ๋ออันนี้เอาไว้ดูศัตรูได้ แต่ศัตรูผมไม่รู้ว่ะ ผมว่าไม่ค่อยจำเป็น zip line device อันนี้อะไร trap device ไม่ค่อยจำเป็นโอเคประมาณนี้สอง skill ที่ผมแนะนำก็จะเป็น charge up กับหนีอัตโนมัตินะ ดีกว่า ส่วนนี้เดี๋ยวผมค่อยเก็บตังค์ซื้อนะครับแล้วก็ไปซื้อสมุดเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวต้องปรับก่อนอันนี้ change creator creation manual robot E S C ครับ ไปปรับที่ battle setting นะฮะ นี่ครับ ซึ่งเราก็มีอวตารให้ลองเลยเหรออู้งั้นก็อวตารเราก็ติดมาด้วยเนี่ยคุริลินปิกโกโล โอเค ขอเปลี่ยนก่อน อ๋อ นี่เป็น skill นะฮะ passive skill emergency transformation device ก็คือ skill การแปลงร่างอัตโนมัติ โอเค ซึ่งอย่าเพิ่ง ในใส่อันที่ สอง เป็น expert driver increase your jump while riding a vehicle key tracking extend time during you อ๋อ จะสามารถเห็นนี่ต้องใส่อันนี้ครับ ใส่ power charger นะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็น expert driver jump boost increase movement speed of vehicle ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วครับ vehicle extend time during you can see อันนี้มีออร่านี่น่าจะจำเป็นมากกว่า ส่วน skill อันนี้เหรอ ฮะ ไอ้เหี้ยบูมาสายตูดได้ด้วยเหรอวะ เนี่ยเขาเปลี่ยนอูรอนดิ อูรอนอาจจะจำเป็นมากกว่าเนี่ยดูว่าทางแล้ว เพราะว่าอูรอนมัน ใช่ อูรอนมันจะแปลงร่างได้ แต่บูมาจะเต้นยั่วเพราะฉะนั้นอูอูรอนผมว่าประโยชน์เยอะกว่าเว้ย Change Missile เอาไว้หนีได้วันนี้ดี Floating device กับ smoke screen เหรอ Floating device เอาไว้กระโดดขึ้นที่สูงได้ผมว่าค่อนข้างจำเป็น Grappling ก็จำเป็นมันจะได้ไปไกลได้นะครับย้ำช้าไหม Fake death แกล้งตาย เพื่ออะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ มึงแกล้งตายเพื่ออะไรก่อน Fake death คุริลินนะอ๋อ the following skill will remove key tracking โกคูอะใส่โกคูมาก่อนก็ได้ เดี๋ยวนะย้ำฉา fake <laughs> ฮะ มัน มัน มันเอาไว้ทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ มัน มึง อ๋อมันคือ active ครับ แกล้งตาย <laughs> โอ้ยกูจะบ้าตายฮะ มาเรามาลองดีกว่าว่าเรานี่เราจะได้เป็นตัวอะไรนะครับโอเคผมว่าผมตั้งค่าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขอตั้งค่าตัวร้ายก่อนแล้วกัน View All Raider นี่ไงตอนนี้เหมือนจอมันบูจะเข้าเกมมาแล้วนะฮะเออเพราะตอนแรกเรายังไม่ได้ลองจอมันบูเลยจอมันบูอาจจะเป็นคลิปหน้าขอรอบนี้ขอลองฟรีเซอร์ก่อนแล้วกัน มารอบนี้มาดูดีกว่าว่าเราจะได้เล่นไหมฮะ line match ครับไป <laughs> ขอให้ได้เถอะ ผมอยากเล่นเป็นตัวผมอยากเล่นเว้ยมาเป็นตัวร้ายเป็นตัวร้ายไป ไป จะไหวไหมเอ่ยแต่ผมอยากจะได้อยากเล่นมากเอาละครบแปดคนครับ มา ในเบต้าไม่ได้ลงคลิปเลยลงคลิปแค่นั้นอย่างเดียวโอ้โหเราได้เล่นเป็นตัวดีด้วย มาผมจะพยายามให้ได้แล้วกันนะเพราะผมว่าเกมเนี้ยมันรอดได้ไม่หมดหรอกไงก็ต้องมีคนตายเว้ย ซึ่งไม่รู้ว่าผม คือจริงๆนะคือเกมเนี้ยค่อนข้างจะยากนิดนึงอะผมว่ายากจริงๆนะ แต่ผมไม่รู้ทรังทำอะไรได้แต่ช่างมันก่อนแล้วกันเราเอาแบบนี้ก่อนน่าเจอจอมันบูนะเพราะว่าคนน่าจะเล่นจอมันบูกันเยอะเพราะ beta คนมันไปเล่นฟรีเซอร์หมดแล้วเซลล์ผมไม่เจอเลยเว้ยผมเจอเซลล์น้อยครั้งมากตอนเล่น beta แต่ตอนนั่นไง กูว่าแล้วอีห่าเฮ้ยอ่ะโค้งคำนับ โอ้โห มึงจอมันบูเราพยายามก็คือจอมันบูนะที่ผมไปดู gameplay มาคือสปโปวิดเนี่ยต้องฆ่าดู energy แล้วมันต้องไปปลุกจอมันบูครับเฮ้ยมึงทำเจเนอเรลบูปะเนี่ยโคตรเหมือน ไอ้ขวานี่โคตรเหมือนนายพลบูเลย โอเคมาเริ่มเลยครับ ยิงไปก่อน ไม่มีอะไรนะเปิดมา โอเคเฮ้ย โอเค นี่อะไร โอเคถุงมือเบจิต้าเก็บไว้ก่อนครับยังไม่ต้องใช้ โอ้บูไม่ใช่บูโซโปวิดใกล้ๆนะนะโซโปวิดเริ่มเริ่มเริ่มดูดคนแล้ว ยิงกันไปก่อนวิว เฮ้ยเอ้ย โอเคเอ้ยเอ้ยอ๋อมันไม่เกาะด้วยนะเนี่ย เฮ้ยมีคนอยู่แถวนี้ครับ ซึ่งเดี๋ยวค่อยหา คนมันอยู่แถวนี้แต่เราหาแม่งไม่เจอแต่เรารีบฟาร์มมันก่อนดีกว่าวะ โอเค ไป ในนี้ปะวะ เฮ้ยเก็บมา เก็บมา พยายามครับพยายามยิงไปก่อน โอเค area B ตอนนี้เราอยู่ area A นะครับ โอ้มีคนอยู่เดี๋ยวเราช่วยคนก่อนเยี่ยมว่ะ ถือว่าเรามาดีมาก พยายามเก็บแล้วแปลงร่างค่อยไปสู้ครับ โอเคช่วย <laughs> รีบช่วยก่อนตอนนี้นี่โอได้ดักบอลมาหนึ่งลูก เก็บมาเชิบ เชิบ เชิบกูเก็บมาโคตรเยอะ โอเคมา เก็บไว้ก่อนอ๋อถุงมือเบจิต้ากับอันนี้เนาะ โอเคเซต power B เรียบร้อยครับสวยงามมาก ผมเป็นสายซับนะตอนนี้ สายช่วยคนนะฮะถ้าเราเคลียร์หมดก็ดีอะโอเค change power เรามีแกล้งตายถ้าถ้าเก็บเบจิต้าขั้นสามได้ถ้าโอเคกว่า นี่อะไร โอ้โหได้ขั้นสองแล้ว <laughs> โคตรไวเฮ้ยได้เรดาร์ของคน โอ้โหได้เรดาร์ของคนไม่ค่อยดีอะเนี่ยโอ้มันมันเอาบูมาแล้วอันตรายแล้ววะมันไม่ได้ยิงของเราเนาะ แต่จริงยิงเราไปเราหนีได้นะมันอยู่ข้างบนนั้นวะมันอยู่ข้างบนนั้นวะ โอ้ตายห่าแล้วไม่ล่ามันเห็นเราปะวะเนี่ย เฮ้ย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 มันเหมือนมันมาหาเราวะเนี่ย มันมาหาเราวะ งั้นก็เราแอบก่อนแป๊บนึง เราแอบก่อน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  ไปยังไปยัง โอเคไปแล้วครับ อย่านะอย่านะ ยิงขึ้นไปก่อนไป เราเนียนได้เราเนียนเลยครับเดี๋ยวเราแปลงร่างก่อน แปลงแปลงแปลงเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้โอ้ยเพื่อนล้ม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  โอเคมา โอเคเรา ถ้าตอนนี้มันเจอเราก็เซตเลยเซตยอไปเฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งมาอย่าพึ่งมาอย่ากูขอก่อน โอเคไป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 ก่อนไปก่อนมันมาแล้วหุ้ยไปก่อนมันมาแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวผมแอบไปช่วยเพื่อนก่อนดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวของอยู่อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะเพื่อนอย่าพึ่งนะ เดี๋ยวเก็บร่างสามก่อนแล้วเราค่อยไปสู้กับไอ้บู เก็บร่างสามก่อน เฮ้ยไหวไหมเนี่ย เดี๋ยวนะไม่เปิดวะ อะไรอะ rocket launcher โอเค ปึ๊บ เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวเราใช้ มายิงให้หมดครับยิงให้หมดยิงให้หมดไม่มีอะไรก็เปิดมา super rocket launcher เอ้ย rocket launcher super อ่าสวยครับเฮ้ยมีอันนี้เก็บมา เราขึ้นไปเลย ไป ไม่ใช่ทำไมเราขึ้นไม่ได้วะโหตายห่า แย่มาก เออนี่ยิงขึ้นไป อุ้ยไม่ขึ้นโอ้โหตายห่าแล้ว โอ้เสียเวลาไหมเนี่ย ต้องรีบไปช่วยก่อนนะตอนเนี้ย <laughs> เจออีละ เด้งขึ้นไป อือโอ้ย ตรงนี้ช่วยเพื่อนได้อยู่ช่วยเพื่อนได้อยู่ ช่วยเพื่อนได้อยู่ สิบนาทีสุดท้าย ยิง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  นี่อะไรอ่ะยีเปิดมาทองไม่ได้อยากได้ โอเคเวลหนึ่งแปลงร่างได้แล้วครับมา บูอยู่ไหน เพื่อนสู้ไปก่อนเพื่อนต้องเพื่อนต้องเพื่อนต้องบวกก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาช่วยเดี๋ยวเขาช่วยเฮ้ยมันมามา โอ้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 เหี้ยอือ ไปสู้มันเอออะไรเล่าอะไรเล่ามึงไปเอาเอามันเอามันเอามันเออเอาคืนต่อไปไอ้บูเออคืนเตาอีกโอ้ช่วยกันหน่อยเร็วคืนเตาโอ้มันยิงไม่โดนเลยอะไรวะเนี่ยขึ้นเตาอีกโอ้โหสู้ไม่ได้เลยว่ะหนี ต้องหนีเลยอย่างนั้นโอ้จนมาอ้าโอ้จนได้ว่ะล่วงเลยกู โอ้ยต้องหนีก่อนอะ โหแล้วเพื่อนอยู่ตรงนู้นเลยเพื่อนมาช่วยหน่อยได้ไหมอะ ถ้าเพื่อนไม่ช่วยนี่เราสู้ไม่ได้เนี่ย เต็มที่แล้วอะโอเคมันมาเอาผมแน่มันเอาผมแน่มันเอาผมแน่มันเอาผมแน่มาละโอ้มันมาละอ้าวอ้าวมันหาผมไม่เจอ โอ้โหถึงต้องใช้ skill มึงหากูไม่เจออูเหลือจะเชื่อเลย อะไรวะเนี่ย เออตายครับโอ้โดนเสกเลยเป็นไงล่ะตาย <laughs> วายไม่รอด เต็มที่แล้วไปช่วยเพื่อนแล้วแม่งตายว่ะ อืมมันปล่อยขึ้นบูแล้วโอ้ อ๋อเพื่อนต้องมาช่วยเราในนี้เพื่อนต้องมาช่วยเราในนี้เพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยได้ไหม แต่มันต้อง โอ้ผมไหวปะเนี่ยไม่น่าไหวอะเนี่ยน่าจะน่าจะช่วยไม่ได้ แม่งได้เป็นซูเปอร์บูแล้วโอ้โหแล้วมันก็ตามเพื่อนนี่ เออไคโอเคนโอ้โหอือหืออือหือ ไคโอเคนปิกโกโลเออเออโดนครับโกฮังตายไม่เหลือไอ้นายแม่งตั้งนายพลบูจริงด้วยวะไอ้นี่ เฮ้ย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 เร็วชุบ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  ชุบกูชุบกู โอ้ยมันมันมันชุบนะเนี่ยมันชุบมันชุบมันชุบครับมันชุบ ต้องชุบอ่ะ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนมันมาอ่า อ่า มันมาโอ้ยไม่เหลือครับหมดกันครับไอ้บูบูมันขี้โกงนะไม่เพื่อนตรงหน้าเราจะตายแล้วดราก้อนบอลเออไม่รอดครับ ไม่น่าเลยวะแม่งแพ้ว่ะ มันต้องเล่นกับเพื่อนครับเกมนี้เล่นคนเดียวผมว่า Survivor เล่นคนเดียวไม่ได้ สื่อสารกับเพื่อนยากครับมันต้องดูตัวเกมอะยากเลย <laughs> ว้าย โอ้แพ้ดิเหลือยี่อะไรล่ะโอ้โหแต่ผม self sacrifice ผมไปสู้กับมันอะแต่มันฆ่าไม่ได้หรอกมันต้องรุมกันหลายคนด้วยมันถึงจะฆ่าบูได้มารอบที่สองครับผมว่ายากกว่าที่จะได้เล่นตัวตัวร้ายนะเนี่ย โอเคประมาณนี้ที่เราจะเล่นกันเหมือนเดิมแต่ผมเปลี่ยนเป็น ผมเปลี่ยนจาก camouflage ก็คือปลอมตัวเป็น Science Pod Remote แทนนะ มาเพื่อเราจะได้ใช้หนีได้สมมติศัตรูมาเราจะได้ <laughs> เราจะได้วิ่งไปเลย เราจะได้หนีไปเลยผมว่าแม่งตัวเดิมอ่ะผมว่าแม่งคนเล่นจอมมันบูเยอะแน่ๆ โอ้ย มันต้องทุกคนต้องรวมกันนะแบบ อย่าพึ่งอ่ะแล้วแบบทุกคนต้องรวมกันไปช่วยสู้อ่ะอ้าวเจอเซลว่ะ เฮ้ยแปลกใจเฮ้ยเคลิฟูล่าป่ะวะนะไฮเฮ้ยมีคนฟิวชั่นด้วยเฮ้ยเท่ว่ะอืมเซลเกม เฮ้ยเรามาโผล่เคลิฟูล่าซัง ถูกไหมอ่านั่นแน่โคตรเท่กูอูรอนนี่นั่งเอ๋อแดกเลย เออเฮ้ยขาขวามีกูขอก่อนกูขอก่อนยิง
必要な物資の
เปิดมา
完了している。
เชีย
起動キーを探して
ดีไหมเนี่ย
ポイントに設置し、スーパータイムマシンを起動するんだ。
แต่เซลล์อ่ะจะตัวเล็กๆนะครับแล้วมันสามารถหาเราเจอได้ง่ายเราแพ้เซลล์ง่ายมากเลยนะ
起動キーが見つかったな。
เฮ้ยเจอ key area D หรอไวจัง เฮ้ยเก็บเก็บมา เซลล์น่าจะอ่อนสุดนะในในบรรดาตัวละครทั้งหมดอะ ใช่ เฮ้ยเราไปช่วยก่อนไหมมันช่วยกันได้นะ เฮ้ยขึ้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อเพื่อน ผมนึกว่าเซลล์มันมาแล้วเซลล์ร่างแรกผมเคยเล่นอยู่มันโหดอยู่นะเฮ้ยเซลล์เซลล์มันเล่นแล้วเหรอวะเซลล์มันเล่นแล้วครับ ไปครับเป็นจรวดไปก่อน จรวดตรงนี้โอ้เชี่ยอ๋อถ้าชนคือหลุดเลยใช่ไหมเนี่ย โหเหม็นดีเลย เหมือนจะดีครับเหมือนจะดีแต่ไม่ดีขนาดนั้นครับ เดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อน เจอตรงนี้แล้วเดี๋ยวช่วยก่อนแล้วกันเดี๋ยวช่วยก่อนแล้วกันเดี๋ยวเซลล์มันกินเดี๋ยวเซลล์มันกิน เซลล์อยู่ไหนเซลล์อยู่ตรงนู้นมันยิง location ไหน แต่จริงเราอยู่ฟาร์มได้นะ ยิงไปก็ไม่เป็นไรหรอก capsule case อะไรอะ อะไรวะเนี่ยมันคืออะไร อ๋อ เอาเอาแล้วเหรอ แย่งแม่งเลย <laughs> ผมเก็บไปได้ร่างสามแล้วผมค่อยไปบวกกับเซลล์แล้วกัน ยิ่งเรายิ่งแล้วถ้าเรายิ่งเก็บไวเราจะยิ่งสู้มันได้ครับแต่ผมไม่รู้ว่าเพื่อนมันสู้กันหรือเปล่านะ ถ้าเพื่อนมันจะบวกเราก็ต้องไปบวกตามเพื่อนนะมันจะได้เซลล์มันจะได้ตาย ไป ได้อะไรวะอ๋อได้รถได้รถได้รถโอเครถก็ยังดีแต่เพื่อนยังไม่ล้มเลยนะ ผมเลยบอกว่าเซลล์น่าจะอ่อนสุดในบรรดา raider และ raider ที่เก่งสุดตอนนี้คือจะเป็นจอมมารบูผมแม้มันจะบอกว่าอ่อนแต่ว่าก็อย่าเพิ่งประมาทมันนะมันก็สู้ได้นะอันนี้ผมย้ายไป area อื่นเลยแล้วกัน ลงมา
新しい起動キーだな
ลงมา area A เจอแล้วเพราะฉะนั้นผมจะไป area C แล้วกันเฮ้ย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 รีบลงมาหน่อยรีบลงมาหน่อยเซลล์มันมากูไป area C แล้วไป area นี่อะไร A C เฮียเซลล์อยู่ C ด้วย ไม่ควรไปครับควรไป A ดีกว่า <laughs> ไม่ดีไม่ดีมันอยู่ไอ้นี่ ไปเราเราอยู่กับเพื่อนเยอะๆครับเราอยู่กับเพื่อนเยอะพอเซลล์มันมาเราก็ลุมกระทืบแม่งเลย <laughs> เฮ้ยใครล้มวะ เฮ้ยอย่าตัวถ่วงดิล้มอ่ะ เฮ้ยขอได้ไหมอ่ะจะสามดาวแล้ว เออเพื่อนเอาไปหมดเลย เพื่อนเอาไปหมดเลย ขึ้นไปก่อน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  ขึ้นไปก่อน อยู่ แยกไอเซลไม่เห็นไอเซลไม่เห็นไอเซลโอ้ยทำไมเป็นอย่างงี้ อุ้ยมันเห็นแล้วนั่นน่ะมันเห็นแล้วน่ะ ผมแอบละผมแอบละ โอ้เพื่อนเพื่อนแม่งพุ่งไปเลย เพื่อนแม่งพุ่งไปเลยเดี๋ยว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 กำลังไปช่วยกำลังไปช่วยยิงอุ้ยเออ มาแล้ว <laughs> กูสามัคคี family เว้ยไป มาช่วยแล้ว อ่ะโอ้ เซลก็เจ็บอยู่นะเรายังไม่ตายอ๋อมีมีตายสองคนเดี๋ยวเราช่วยชุบได้เราช่วยชุบได้ ไม่ใช่เอ้า <laughs> หมดซะแล้วโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เพื่อนน่าจะฟาร์มหมดแล้วปะวะเพื่อนฟาร์มหมดแล้ว เราควรไปช่วยแน่ๆ ได้ยังสิบนาทีสุดท้ายครับโอ้ยชิดชิดชิดไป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  เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนก่อนตอนนี้ ผมนึกว่ามันจะไปได้เรื่อยๆนะไม่ได้ไปได้เรื่อยๆนะเนี่ย ถ้าไปได้เรื่อยก็น่าจะโกงไปนะครับโอ้ยเพื่อนเพื่อนล้มสองแล้วเพื่อนล้มสองแล้วเพื่อนล้มสองแล้วเพื่อนล้มสองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนอยู่ไหนวะ มันเห็นเราปะวะน่ะมันเห็นเราปะวะน่ะยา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 โอเคแล้วเพื่อนอยู่ไหนอะเชี่ยเพื่อนอยู่ไหนวะเพื่อนอยู่ไหนวะผมช่วยเพื่อนไม่ได้อะเพื่อนมันอยู่ไหนไม่รู้ตายแล้วเพื่อนอยู่ไหนวะเพื่อนอยู่ไหนวะอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เจอแล้ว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 มาช่วยกันช่วยกันไปเออสวยจะจัดเชนลอนซัมมอนโอ้โหเอาเว้ยขอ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 เร็วขอเลยไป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 เฮ้ยรอบนี้เราชนะได้รอบนี้เราชนะได้งั้นเดี๋ยวผมไปตรงนี้ก่อนผมไปเซตรีบรีบรีบมาตรงนี้รีบมาตรงนี้รีบไปเซตเครื่องเราได้เลยเนี่ยถึงเวลาเฮ้ยจะชนะจริงปะเนี่ยผมเลยบอกไงว่าเซลล์มันเป็นตัวที่กากสุดอะเนี่ยเรียบร้อยครับได้ครบแล้วโอเคมันมาแล้วกูหนีละมากูเตรียมเลยโอเคกูเตรียมเลยเดี๋ยวเตรียมหนีแล้วครับเดี๋ยวเตรียมหนีเดี๋ยวเตรียมเราลงตรงนี้เลยมากูลงตรงนี้เลยมามาไปวิ่งเลยเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอสัตว์แควละแควละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่เฮ้ยเฮ้ยหนีก่อนหนีก่อนโอเคโอเคหนีก่อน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 เฮ้ยพุ่งพุ่งพุ่งหนีพุ่งหนีก่อนโอเคเฮ้ยเฮ้ยมันตายแล้วเนี่ยมันตายแล้วเนี่ยโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูจัดการทำ machine ให้ไม่ต้องห่วงเพื่อนให้เพื่อนถ่วงให้เพื่อนถ่วงเวลาไปชนะ <laughs> เฮ้ยชนะวะไปลุยเลยทุกคนเฮ้ยอันทำไมกูหยำฉาวะเดี๋ยวก่อนโอ้คนอื่นแม่งเท่ๆนะแล้วกูหยำฉาโอ้กูอายเขาเลยเออเออเที่ยงครับเย้เฮ้ยเฮ้ยเราชนะเฮ้ยเฮ้ยจบสวยจบสวยจบสวยเดี๋ยวเชนลอนใครเป็นคนอัญเชิญวะไม่ได้เราอัญเชิญนะเว้ยโอเคโอเคอยู่โอเคได้ครับถือว่า Dragon Ball ผมไม่เจอเลย <laughs> ถือว่าเรามาดีมากรอบนี้เพื่อนเล่นดีด้วยเพื่อนมันรู้ว่าลองทำอะไรแล้วเซลล์มันตามหาไม่ได้ผมเลยบอกว่าเซลล์แม่งเป็นไรเดอร์ที่กากที่สุดในตอนนี้คือมันทำอะไรไม่ได้คือจอมานบูอะถ้ามุดเรากินคนได้ถึงพอสมควรแล้วอะมันจะไปมันจะไปในอีกหนึ่งร่างได้อย่างที่เราเจอเมื่อกี้นะครับแต่นี่คือแบบโอ้โหไม่ไหวจริง โอเคนั่นก็เป็นการมาเล่นนะครับผมนะตัว Survivor นั่นเองครั้งหน้าน่าจะต้องเล่นตัวร้ายแล้วผมนะไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะสำหรับการมาเล่นนะครับ Dragon Ball The Breakers แต่เพียงเท่านี้ด้วยนะครับโอเคไว้เจอคลิปหน้าฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจผมทำคลิป Dragon Ball Breakers ดีๆต่อไปด้วยนะครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมอย่าลืมเข้า Discord อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจของเราด้วยล่ะเจอกันครับผม